สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับ เสร็จแล้วครับตู้2ตอนสี่เหลี่ยมครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูตู้2ตอนสี่เหลี่ยม เป็นตู้ไม้สัก นะครับเป็นตู้โชว์ก็ได้ครับเอาไปไว้ในครัวก็ได้ครับ หลังนี้วัตถุประสงค์จะทำมาวาง เตาไมโครเวฟนะครับเป็นรูปแบบใหม่ครับที่ช่างคิดกันขึ้นมาครับยังไม่มีที่ไหนครับเนี่ยครับ หนึ่งเดียวในโลกครับหลังนี้ครับ ขนาดของตู้ครับหลังบนก็จะมีความลึกอยู่ที่ประมาณ 45 เซนนะครับความยาว 2 เมตรความสูง1เมตร20ครับ สำหรับตัวล่างก็ความลึกจะอยู่ที่ 55 ครับความกว้าง 2 เมตรเท่ากันครับความสูง 80 เซนครับ ตัวล่างก็จะแยกออกเป็นมี 2 ลิ้นชักนะครับแล้วก็ 4 บานเปิดเป็นบานทึบนะครับ ตรงกลางนี้เป็นบานโล่งใหญ่ใส่ของสูงได้ครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นบานแล้วมีชั้นกลางครับมี 2 ชั้นด้านในครับ ตรงด้านบนนี้ก็จะเป็นบานกระจก 2 บานครับสำหรับวางสิ่งของได้ครับแล้วก็สำหรับวางเตาไมโครเวฟครับด้านข้างก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ชั้นนะครับด้านในครับ ยังเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าเปิดออกมาแล้วเดี๋ยวบานจะร่วงครับใส่ไว้เฉยๆครับช่างยังไม่เสร็จดีนะครับยังไม่ได้ใส่บานพับครับก็จับเข้ามาใส่แล้วก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามครับฝีมือของช่างอำนาจนะครับช่างร้องครับฝีมือไม่เป็นรองใครแน่นอนครับปานีตมากครับนี่ครับ ไม่ว่าจะการเข้าปากไม้ครับได้ระดับได้ฉากสวยงามจริงๆครับหาตัวจับยากครับ หัตถกรรมที่ทำด้วยมือบอกเลยว่าช่างร้องนี่ไม่เป็นรองใครแน่นอนครับ ผ่านประสบการณ์ทำงานมาแล้วมากกว่า 25 ปีครับ เนี่ยครับทำจากไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ไม้สักถูกต้องตามกฎหมายครับตรงกลางนี้มี2ลิ้นชักด้วยนะครับตัวล่างครับ นี่ครับต่างระดับกันครับ ให้ดูนะครับนี่ครับ การเข้าไม้ต่างๆครับ ถ่ายให้ดูรอบหลังเลยครับ หลังนี้ยังไม่มีเจ้าของครับใครไวก็ใครอยากใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดได้สั่งจองกันได้ครับนี่ครับทำสีออกมาแล้วบอกเลยว่าสวยมากครับ ส่งฟรีนะครับรัศมี 450 กิโลเมตรจากสุโขทัยครับ นี่ครับเป็น2ตอนตรงนี้ครับแยกกันตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะบัวสวมครับมองไม่เห็นนะครับด้านหน้าครับด้านหลังก็จะเห็นรอยต่อตรงนี้ครับ นี่ครับไม้สักก็สวยมากครับเป็นไม้สักอายุไม้ประมาณ 45 ปีครับอายุไม้ สักนี้ก็สำคัญนะครับที่นำมาทำเฟอร์นิเจอร์ครับ ยิ่งมากยิ่งดีครับ เนี่ยครับ เป็นไม้สักแห้งนะครับ ก่อนจะนำมาทำแบบนี้ได้ตากแดดตากฝนมาประมาณเกือบ 4 เดือนนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็สำหรับวางเตาไมโครเวฟก็ได้ หรือมีวัตถุประสงค์เอาไปวางอย่างอื่นก็ได้ครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมครับ ใครสนใจก็สอบถามกันได้นะครับ อย่าช้านะครับ คิดว่าไม่น่านานครับ หลังนี้คงไปแน่นอนครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ